ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ทางสมาคมอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับนายกสมาคมอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับท่านอธิการบดีพรชัยนะครับและคณะกรรมการของสมาคมอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยที่ได้มีการจัดรางวัลมอบให้แก่บุคลากรของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ยก็ได้มี พิธีการที่จะคัดเลือกในการที่จะให้คณาจารย์นะครับรวมทั้งฝ่ายสนับสนุนนะครับโดยส่วนตัวผมเองได้รับการคัดเลือกผู้แทนนำเสนอชื่อโดยท่านอธิการบดีนะครับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ พลวิชัยนะครับในการเข้าสู่เป็นตัวแทนในการที่จะคัดเลือกของบุคลากรดีเด่นด้านวิชาการนะครับซึ่งในส่วนของข้อมูลทั้งหมดก็เป็นผลงานมาทั้งชีวิตแหละครับในส่วนของการที่จะเป็นทั้งงานวิจัยนะครับการบริการวิชาการแก่สังคมแล้วก็ในส่วนของที่นำเสนอส่งไปโดยมีน้องๆนะครับทางที่รวบรวมผลงานนะครับซึ่งทาง เลขานุการคณะนะครับทางอาจารย์อาริรัตน์มีเย็นก็ได้ช่วยอนุเคราะห์และให้ความเอื้อเฟื้อในการรวบรวมข้อมูลซึ่งข้อมูลมันก็มีมากมายนะครับเพราะว่าทำงานมาทั้งชีวิตซึ่งโดยส่วนตัวผมเองเข้ามหาวิทยาลัยนี้ก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เองก็เป็นผลงานที่ถูกคัดเลือกแต่ว่าในส่วนของกรอบคุณสมบัติก็คือเอาเพียงเฉพาะระยะเวลาเพียงแค่ไม่เกิน สี่ห้า ปีเท่านั้นนะครับก็กราบขอบพระคุณในทีมงานของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ท่านในส่วนที่จะ เอามาในการทำงานที่จะได้ให้เป็นผลงานที่จะส่งท่านให้กรรมการพิคัดคัดเลือกก็คงจะไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับก็ต้องส่วนความดีหรือความที่จะเป็นอันคุณค่าของทรงเกียรติในบุคลากรดีเด่นทางด้านวิชาการนะครับสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ขอมอบให้แก่บุคลากรทุกท่านในมหาวิทยาลัยของหอการค้าไทยครับก็ถือว่าเป็นผู้แทนสำหรับปีนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ